ตัวคีย์บอร์ดบน iPhone หรือบนมือถือระบบ Android จะมีฟังก์ชันที่ช่วยเราเดาคำหรือแก้คำที่เรากำลังพิมพ์โดยอัตโนมัติทำให้เราพิมพ์ได้เร็วขึ้น แต่บางทีฟังก์ชันนี้ทำเกินหน้าที่ โดยเราพิมพ์ข้อความถูกอยู่แล้ว แต่ดันไปแก้ให้ความหมายเปลี่ยนไป บางทีเผลอกดส่งทำให้ผู้รับเข้าใจความหมายผิด เพื่อนๆคนไหนที่กำลังหงุดหงิดกับฟังก์ชันนี้ สามารถปิดการทำงานฟังก์ชันนี้ได้ ทั้งบน iPhone และบนมือถือระบบ Android วิธีปิด Auto Correct หรือฟังก์ชันแก้ไขคำผิดอัตโนมัติบน iPhone ให้เพื่อนๆไปที่การตั้งค่า ทั่วไป เลือกเมนูแป้นพิมพ์ และปิดปุ่มตรงคำสั่งแก้ไขคำผิดอัตโนมัติ สำหรับมือถือระบบ Android เมนูการตั้งค่าอาจจะแตกต่างกันออกไป โดยตัวอย่างในคลิปผมจะสาธิตบนมือถือ หัวเว่ย วาย หก เอส มือถือ Android ทุกรุ่นให้เพื่อนๆมาที่การตั้งค่าเหมือนกัน จากนั้นให้เพื่อนๆหาเมนูภาษาและแป้นพิมพ์ โดยในมือถือ หัวเว่ย วาย หก เอส จะอยู่ที่เมนูระบบ จากนั้นกดไปที่เมนูแป้นพิมพ์ จากนั้นกดไปที่แป้นพิมพ์ที่เราใช้งานอยู่ เลือกหัวข้อการพิมพ์ แล้วปิดปุ่มการแก้ไขคำอัตโนมัติ เสร็จเรียบร้อยกับวิธีการปิด Auto Correct ทั้งบน iPhone และมือถือระบบ Android เพื่อนๆคนไหนที่กำลังเจอปัญหานี้สามารถปิดคำสั่งนี้ได้เลย จะได้ไม่ต้องหงุดหงิดเวลาพิมพ์ข้อความ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ